เผ็ดมัน uncut
อันนี้ก็เป็นอีกดราม่าหนึ่งนะครับผมที่กำลังร้อนแรงเลยเพราะว่าล่าสุดมีการจัดประกวดนางสาวไทย
นางสาวไทยปีนี้เขาบอกว่าระอุมากคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่น้องคนหนึ่งที่เป็นออทิสติก
อืม
ตอนนี้กระแสแรงมากดังมากแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องน้องที่เป็นออทิสติกแล้วมามาประกวด
อืม ครับ
น้องคนนี้อยู่ในเคสที่แบบประวัติดีสวยหรูคนชื่นชมเชียร์เยอะมาก
ครับ
แต่มีอีกเคสหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เจอขุดวีรกรรมฉาวเพียบ
อ่า
นะคะคนนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลที่ไหนนะคะ
<laughs> ปิ๊งปิ๊งไง
น้องสาวดิฉันเอง
ครับผมใครที่
น้องปิ๊งปิ๊งจิดาภานะฮะที่เคยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ปิ๊งปิ๊งนางสิบสองคลุมหัวหมาได้บ้าง เธอจำได้บ้าง
จำได้สิปีที่แล้วเอง
ปิ๊งปิ๊งนางสิบสองหนึ่ง
ที่มีมีดราม่าว่าแบบเออไม่แบบเหมือนทารุณสัตว์เพราะว่าไปแกล้งหมาเนี่ยเอาถุงพลาสติก
ไม่แต่เรื่องนี้เคลียร์แทนให้นางให้นางนะ
ครับ
คือเรื่องนี้ตอนแรกเราก็ผู้ชายเป็นแฟนนางจริงแล้วไม่ใช่
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอ
ผู้ชายเป็นแค่เพื่อน
แล้วคือเหมือน
นางมีแฟนแล้วนางคบมีผู้ชายคบอยู่
อ๋อแล้วก็คือ
แต่ผู้ชายในคลิปเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แฟนแล้วก็ตอนที่ไปมาเขาเล่นแกล้งหมาเนี่ยนางอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยเออนางไม่ได้แบบนางอยู่ด้วยนางถ่ายคลิปแต่นางไม่ได้ยุ่งด้วย
ไม่ได้เป็นคนทำแต่ว่าแบบ
ไม่ได้เป็นคนทำ
แต่คนแต่คนก็เห็นว่ามีการขำขันอะไรอย่างเงี้ยไง
คือที่นางโดนทัวร์ลงเพราะหัวเราะแค่นั้นเองว่าหัวเราะวิแกล้งหมาหัวเราะหนึ่งเข้าใจปะ
อืม ครับผมแล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการจัดประกวดขึ้นเนาะแล้วคนเนี้ยปิ๊งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดนะครับ
พอเข้าประกวดนางสาวไทยแล้วเข้ารอบค่ะ
อืม
ล่าสุดน้องปิงปิงเข้ารอบค่ะคราวนี้หนักกว่าเดิม
คนในโซเชียลเขาก็แบบไม่ปล่อยสิครับเขาก็เลยมีการไปขุดประวัติมาแฉนะครับพร้อมกับตั้งคำถามว่าแบบนี้เหมาะสมหรือยังที่จะมาเป็นนางสาวไทยค
ทำไมืจะไม่เหมาะสมล่ะน้องเขาการศึกษาก็ดีอะไรก็ดีนะ
อ ก็ใช่ไงพี่นาน้องเขาเนี่ยโปรไฟล์ดีมากเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเล่าโปรไฟล์มาเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าโปรไฟล์เป็นยังไง
เขาเนี่ยเคยเข้าประกวด Miss Teen Thailand สองพันสิบห้าเลยนะแล้วก็เคย
เธอ
ครับ
เวลาเอาโปรไฟล์มาคุยกันต้องบอกว่าเข้ารอบไม่ใช่เข้าประกวดเอาใหม่
อ๋อ
เคยเข้าประกวดหรือเข้ารอบ
อ่ะ อีกอันนึงอ่ะอันนี้เข้ารอบ Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบหก เข้ารอบ สิบห้า คน
อ่าอันนี้คุยได้
อ่าแล้ว
ถ้าเคยประกวดเนี่ยอย่าไปพูด
แต่ต้องเอาเข้ารอบเนาะ
เอาเข้ารอบ
อ่ะแล้วอ่ะยังไม่พอนะโปรไฟล์เขาดีถึงขั้นเรียนได้เกรด สามจุดเก้าเก้า สายวิทย์คณิตจากโรงเรียน Assumption Convent ด้วย
แต่นี่เขาเป็นคนเก่งจริงนะถ้าไม่เก่งไม่มาถึงขั้นนี้หรอก
เกรดเฉลี่ยสูงมากนะ วิทย์คณิตนี่อันนี้ต้องยอมรับว่าโปรไฟล์ดีแล้วก็
เก่ง อันนี้ยอมรับเลยว่าเก่ง
แล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมตัวยงเป็นหนึ่งในสภานักเรียนแล้วก็
แน่นอน
เป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียนด้วยโอ้นะครับสวยประจักษ์ไงสวยประจักษ์
ใช่ เขาเรียกว่าโปรไฟล์ดีมากนะฮะต้องจับตามองว่านางสาวไทยจะเอาเธอเข้ารอบถึงรอบไหน
อ่าแล้วก็เขาบอกว่าช่วงที่เรียนคณะบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการธนาคารและการเงินเนี่ยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งโปรไฟล์เขาขนาดไหนมาว่าไม่ได้นะ
เอาดีๆนะ ฉันว่านะ ถ้าไม่โดนขุดเนี่ยโอกาสมงลงมีสูงแต่ประเด็นคืออยู่ที่ว่า
อ่า
พอคนขุดเนี่ยมันไม่ได้ขุดแค่เรื่องเดียวไง
มันไม่ใช่เรื่องดีอย่างเดียว
พอขุดออกมามันเจอหลายเรื่องอย่างอาทิเช่นอาทิเช่นนะเรื่องแรก
อืม
เรื่องเมาไม่ขับ
อ่าอันเนี้ยเห็นกันเลย
อันนั้นเคยถามน้องเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะคือเพื่อนเขาไม่ได้เขาไม่ได้เมา
อืม
แล้วก็เขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนถ่ายกันเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แล้วขับเร็วมากเลยนะน่ะเมาแล้วขับเร็ว
เห็นไหมฮะแต่ไม่ได้ขับเพื่อนคนขับไม่เมาเขาบอกแล้วเขามาชี้แจงแล้วเรื่องนี้
อ๋อเพื่อนคนที่ขับไม่เมา อ๋อ
อ่ะประเด็นเมาไม่ขับก็ตกไปประเด็น
แต่ขับขับก็ร้อยห้าสิบแปดอ่ะ
ก็ไม่ได้เมาไงเรื่องขับเร็วไม่เร็วก็ช่างมันสิ
เอ้าไม่ใช่
แค่ไม่ได้เมาไง
เออไม่ได้เมาอ๋ออ๋อโอเค
คือไม่เมาก็คือจบขับเร็วก็คือไปเสียค่าปรับเอา
อ่า
แต่ถ้าผิดพลาดมาเรื่องใหญ่ชีวิตคนนะ
และเขายังพูดได้ถึงห้าภาษาพี่นาส่งนอกได้เลยคนเนี้ย
โถเธอเธอไม่รู้แล้ว
ไทยอังกฤษ จีนญี่ปุ่นฝรั่งเศสพูดได้หมด
ไม่ใช่แค่นั้นด้วยจ้ะ
ทำไมฮะ
เขาเกินห้าจ้ะ
ทำไมพูดภาษา
เขามีภาษากายด้วย
อ๋อเหรอ
แรงวะ เวลาเขาพูดแบบพูดจาอะไรเงี้ยลักษณะทางร่างกายเขาจะเป็นคนที่แบบออกมาหมดเลยว่าแบบ ดูฉะฉานน่ะเข้าใจปะเออต่อ
อ๋อ แต่จริงๆก็จริงๆอ่ะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะผมว่าโปรไฟล์เขาดีนะแบบในเรื่องการศึกษาในเรื่องทักษะต่าง
เราว่านะ เราว่านะถ้าเกิดว่าเปิดใจให้เขาเข้ารอบไปอ่ะ เราว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ
ๆอืม
เพราะว่าน้องลุ้นมงได้
ครับแต่ว่าเนี่ยแหละคือ
แต่ต้องดูก่อนว่ากองจะให้มงหรือไม่ให้มงเพราะว่า
พอ พอเคยมีดราม่าแล้วเนี่ยคือบางทีคนก็ไม่ได้ลืมนะคุณแบบเออเรื่องที่เราเคยทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันก็เหมือนอาจจะตีกลับมาเป็นกระแสดราม่าแบบนี้ได้
เออ ตอนนี้กองประกวดก็เหมือนพอมีข่าวกระแสออกมาเนี้ยกองประกวดก็เลยรีบดูอยู่เลยว่าสรุปแล้วเนี่ยข่าวมันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
อืม
ขอแก้แทนน้องแล้วกันไม่จริง
ครับผม
น้องเป็นคนน่ารักไม่จริงทุกคน
อ๋อ
นะคะ
แล้วก็
ไม่อย่าฟ้องสิห้ามฟ้อง
ไม่ละแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะในที่เขาเคยทำคอนเทนต์ไงที่เรื่องเหยียด
แรงวะ ไม่ คอนเทนต์เนี้ย
เรื่องเหยียดเชื้อชาติ
คอนเทนต์เนี้ยถือว่านางซวยไปเพราะอะไรรู้ป่ะ
เนี่ยว่าแบบ
คนคิดคอนเทนต์ไม่ใช่ตัวนาง
อ๋อเหรอ
แต่นางเล่นได้ดีไง คือมันเป็นคอนเทนต์ที่เอาหม่อมลูกปลา
อืม ครับ
อดีตหม่อมลูกปลาละกัน นะฮะแล้วก็อาปิ๊งปิ๊งนะฮะ
อืม
มาถ่ายคลิปไวรัลใน TikTok ใน YouTube ตอนนั้น
ครับ
ทำว่าผู้ชายอยากกอดใครขอกอดหน่อยสิจังหวะว่าปิ๊งเขาเล่นได้ดีผู้ชายกอดเยอะมาก
อืม ครับ อืม
แต่พอมาเป็นคุณลูกปลา
ครับ
คนไม่ค่อยกอด มันก็เลยเป็นประเด็นไง
อ๋อ คอนเทนต์มันอาจจะดูแบบไม่ไม่ค่อยเหมาะสมเพราะว่าเป็นเรื่องของการอ่าเปรียบเทียบความอ้วนความผอมหรือรูปร่างภายน่อกอะไรอย่างนี้
ใช มันเป็นเรื่องนั้นก็เลยทัวร์ลงอีก
อืม
แต่เรื่องล่าสุดเล่าไม่ได้จบ
อุ๊ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เขารู้กันเองจบ แรงวะ
เดี๋ยวจะมีคนขุดขึ้นมาอีกเหรอ
มันก็มีหลายเรื่อง
อ่าต้องติดตาม
ไม่ใช่เรื่องแฟนเรื่องความรัก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยน้องก็มีหลายประเด็น
เอาเขาห้ามมีความรักเหรอ
ไม่ใช่ความรักมันมีได้แต่ รักควรมีแค่ใจแค่นั้นแล้วจบ
อ่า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 ไป
แรงมะ
สองเนี่ย
โอเคจบ
สองข่าวใน UNCUT วันเนี้ย
แรงมะ
ก็เต็มตัวกัน
พอแล้วนะไม่ต้องมาหาเรื่องเพิ่มให้นะ
อธิษฐานเอาพวกเราอธิษฐาน
อธิษฐานไปให้รอดพ้นปลอดภัยอ่ะ
เผ็ดมันส์UNCUT